กล่าวสวัสดีอาจารย์แล้ว ก็นักศึกษาน่ารักทุกคนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะขอโต้แย้งหน่อยนะครับ เรื่องที่ว่าด้านเศรษฐกิจเนี่ยชาวนาเกษตรกร อุตสาหกรรม คุณบอกว่าจะมีการติดต่อต่างประเทศ จำเป็นไหมครับว่าต่างประเทศต้องมาเข้าใจภาษาไทย ทุกคนต้องมีภาษากลางครับคือภาษาอังกฤษ ถูกต้องไหมครับ ไม่ว่าเราจะติดต่อธุรกิจใดๆก็แล้วแต่ เราจะมาแยกชนชั้นวรรณะไม่ได้ครับว่าชาวนาคุณพูดภาษาไทยไป คุณเป็นนักธุรกิจใหญ่คุณพูดภาษาอังกฤษไปไม่ได้ครับ หลังจากนี้ มันจะมีการ ทำธุรกิจกันมากขึ้นของแต่ละประเทศมากขึ้น อาเซียนมีกี่ประเทศครับ ต้องมาเข้าใจภาษาไทยทั้งหมดเลยเหรอ มันไม่ใช่นะครับ และที่บอกว่า แต่ละประเทศมีโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกัน ผมอยากให้คนไทยเปิดกะลาออกมาครับดูตัวเองซะ โครงการแต่ละโครงการบางทีมันก็เป็นแค่โครงการสร้างภาพ ไม่ได้มีคุณค่าอะไรสำหรับวัฒนธรรมหรอกครับ คนใส่ใจแค่ไหน คุณสามารถปลุกเร้าเยาวชนไทยให้รักภาษาไทยได้หรือยัง ถ้ายังทำไม่ได้นะครับ อย่าเพิ่งไปสอนคนอื่น เปิดกะลาแล้วดูตัวเองก่อนครับไอ้คำที่ว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศเป็นประเทศต้นๆที่ส่งข้าวออกเป็นประเทศลำดับต้นๆของอาเซียนนู่นนี่นั่น แล้วไม่ลองดูประเทศอื่นบ้างครับเขาก็ทำประเทศไทยเป็นประเทศที่ พูดเลยว่า มองด้านของหลัก หลักการความรู้สึกมากกว่าความเป็นเหตุเป็นผล ความรู้สึกคือคนเราอะครับแน่นอนครับชอบที่จะฟังสิ่งดีๆของสิ่งที่เป็นของตน ประเทศของตน สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับตัวเรา ใช่ครับทุกคนชอบ แต่ต่างประเทศประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเขามีการแสดงออกชัดเจนว่า เขายอมรับในเหตุและผลได้สิ่งไหนว่าถูกคือถูกสิ่งไหนว่าผิดคือผิด คนไทยมักจะเอาความรู้สึกมาประสานกับเหตุและผลซึ่งมันเกิดเหตุผลซึ่ง ไร้สาระมากๆในบางเรื่องนะครับ ผมอยากให้คนไทย ยอมรับความเป็นจริงได้บ้างว่า ภาษาไทยเนี่ย มันไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมาย สำหรับ ประเทศต่างๆเขานะครับอย่างเช่นคำของอาจารย์สมพงษ์ จิตระดับนะครับอาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านได้กล่าวไว้ว่า คนไทยเนี่ย ต้องเลิกอคติกับภาษาอังกฤษ และภาษาอื่นได้แล้ว เพราะอะไรครับ เพราะคนไทยยังเชื่อมั่นว่าภาษาตัวเองนั้นดีเลิศ ยังเชื่อว่าทุกคนต้องมาเข้าใจภาษาของเรา มันไม่ใช่ครับคุณมองกระจกด้านเดียวคุณไม่ได้มองทั่วโลกโลกเดี๋ยวนี้มันไปไวแค่ไหนณวันนี้คุณยังเดิน ทุกคนครับหลายๆประเทศที่เขาพัฒนา เขาเดินตามนาฬิกาตอนนี้คุณกำลังทำเป็นทำตัวเป็นนาฬิกาตายไม่หมุนไม่ขยับ <coughs> ไม่หมุนตามไปได้ทั้งนั้น จะทวนก็ไม่ทวนจะหมุนตามก็ไม่ตาม คุณยังเชื่อมั่นในตัวเองอยู่ ว่าคุณทำอย่างเงี้ยมันดีแล้ว ที่คุณทำอยู่เนี่ยมันถูกต้องแล้วคุณยังเชื่อมั่นในประเทศตัวเองอยู่แต่ถามว่าทุกวันนี้ปัญหาในประเทศเรามีอะไรบ้างครับ ภาษาเราใช้ได้มากแค่ไหน มีสักกี่คนที่เข้าใจภาษาเรา มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นแหละครับ เขาเรียนเพื่ออะไรเรียนเพื่อพอรู้งูปลา ถามว่าคุณเรียนภาษาอังกฤษมาจนตั้งแต่ประถมสอนคุณมา ถึงวันนี้คุณพูดกันได้บ้างหรือยัง ผมอยากฝากข้อคิดนะครับ ลองขุดรากเหง้าตัวเองออกมา มองโลกในความเป็นจริงเลิกมองโลกในแง่ดีได้แล้ว ประเทศไทยไม่ได้ยั่งยืนขนาดนั้นครับขอบคุณครับ
เสียงน่าตกใจมากเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่ามีภาษาอังกฤษนะครับเป็นภาษากลางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องเปิดมุมมองหรือว่าเปลี่ยนมุมคิดต่างๆนานาเนี่ยก็ก็ควรที่จะ ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารนะครับเขาบอกว่าภาษาไทยไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายในประชาคมอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยก็ควรที่จะเลิกอคติต่อภาษาอื่นๆนะครับ ให้ทำตัวเหมือนนาฬิกาทรายหรือหรือว่าให้ทำตัวเหมือนนาฬิกาที่กำลังเดินอยู่ตลอดเวลานะครับนั่นก็คือให้ยอมรับภาษาอื่นๆนั่นเองนะครับแต่ทีนี้ฝ่ายเสนอนะครับฝ่ายเสนอจะมีข้อโต้โต้โต้เถียงและก็ข้อเท็จจริงเสนออย่างไรบ้างเดี๋ยวขอเรียนเชิญฝ่ายเสนอครับผม